สวัสดีครับ สำหรับคนที่ใช้ xmax อยู่นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนแบตเตอรี่เอง แล้วพอเปลี่ยนแบตเตอรี่เองปุ๊บ ทีนี้ เวลา นี่ เวลามันตั้งยังไง ตอนนี้เวลาจริงๆนี่นะ ตอนนี้เวลาจริงๆอ่ะ 7:55 แต่ว่าเวลาในรถ xmax ของเราคือ 3 ทุ่ม 11 นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าวิธีการตั้งยังไงเดี๋ยวปิดก่อนนะครับ พอปิดเสร็จปุ๊บ ทีนี้เรามาดันตรงนี้นะ ดันนี้ค้างไว้ ค้างไว้ก่อนนะครับ ค้างไว้ก่อนเดี๋ยวจะเอามือนี่หยิบแบบแล้วก็ ไปเปิดสวิตช์ครับ เปิดสวิตช์มาที่ on นะฮะ แล้วอันนี้ยังดันอยู่นะนี่ยังดันอยู่นะครับรอกันนะครับ เห็นไหมฮะ มันกระพริบละทีนี้เราเลื่อนไป1 2 3 4เลื่อนตามเวลาเลยเมื่อกี้ 7 โมง อันนี้แช่ไว้แช่ไว้1 2 3ปล่อย มันจะเลื่อนมาทางนี้เห็นไหมฮะ ตอนนี้ 7:56 เราก็เลื่อนไป เหมือนเดิมครับ1 2 3 4 5เห็นไหมฮะ นี่อันนี้ก็เลื่อนไปอย่างนี้ เมื่อกี้56ยัง58เนี่ยเราตั้งไป59ได้6 5 7 5 8 5 9โอเค3ปล่อยนี่จบ นะ เรียบร้อย ลองทำกันดูนะครับไม่ยากทำตามคลิปเลย นะครับยังไงก็ฝากกด ติดตาม ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะ ขอบคุณครับ